สวัสดีครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เอาผลงานการสักลายที่แขนมาฝากนะครับ งานนี้ก็จะเป็นลายมังกรนะครับ เต็มแขน ไปดูการทำงานของช่างได้เลยนะครับ งานนี้ก็ใช้ครีมชานะครับผมเต็มแขนเลย ก็จะทำการแปะครีมชาไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 40-50 นาทีนะครับสำหรับใครที่กลัวเจ็บไม่อยากเจ็บนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้ท่านได้นะครับ พอแปะยาชาทิ้งไว้แล้ว ก็ทำการลอกลายนะครับผม งานนี้ก็จะเป็นกระดาษ A4 ทั้งหมด 4 แผ่นเลยนะครับ พอครีมชาได้ที่แล้ว ก็จะทำการแกะแผ่นแรปนะครับ ที่เราแปะครีมชาไว้ แกะออกทำความสะอาดนะครับ เศษครีมที่มันติดเหลือที่ผิวชิ้นงานนะครับ แบบสักลายเราก็จะเป็นมังกรนะครับ มังกรเต็มแขนเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่าแบบเราจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็แบบนี้สำหรับงานวันนี้เราก็จะทำการเดินโครงเส้นนะครับ เฉพาะตัวมังกรก่อนนะครับ จะวางตำแหน่งตัวมังกรให้อยู่กึ่งกลางที่กับแขนนะครับผม ถ้าจะสักเต็มหมดเลย กลัวลูกค้านะจะไม่ไหวเอานะครับ
แกไม่รอดแน่
ก็จะทำเป็นรอบๆไปนะครับผม ลูกค้าก็เดินทางมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไปทำงานที่ต่างแดนนะครับ กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับผม พอสักเสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เส้นเบอร์ 18 RL ไปเลยนะครับผมเส้นใหญ่ๆไปเลย ก็คร่าวๆนะครับ รอบแรกก็เดินเส้นโครงตัวมังกรไว้ก่อนสำหรับ background หรือตัวอะไรเพิ่มเติมเราค่อยจะมาเพิ่มรอบต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ